ทิ้งหมดเลยครับนั่นคือความสุขครับ ความสุขคือความทุกข์ที่มันหายไปครับความสุขมันไม่ใช่ได้ในสิ่งที่เราอยากได้ผมไม่ได้เดินทางวิธีคิดนี้แม่นต้องแม่นยำต้องจับให้ได้นะผมไม่ได้ตั้งใจจะเดินทางที่จะไปสู่จังหวัดจังหวัดหนึ่งหรือไร่หรือที่ไหนไม่ใช่นี่คือระหว่างทางแต่นั่นคือความสุข ในขณะที่ผมหนาวอยู่ผมคิดถึงสิ่งที่อยู่ใกล้สุดคือปัจจุบันคือตัวผมเองที่หนาวผมคิดถึงกาแฟที่อยู่ทุกสิ่งจับต้องได้อยู่ในปัจจุบันอดีตลืมหมดเลยครับแล้วมีความสุขมากเลยครับผมก็เลยบอกว่านี่แหละ ถ้าสำเร็จได้นะกูจะกินกาแฟบุบบุบเบี้ยวเบี้ยวนี้ทุกวันเลยอย่างเงี้ยปรบมือให้กาแฟหน่อยได้ไหมครับ ท่านดูนะผมอธิบายภาพนี้ให้ท่านรู้สึกถึงอ่ะ ท่านรู้ไหมว่าเงินน่ะมันหลอกเรามานานมันหลอกเรามานานมากเลยอ่ะจริงๆแล้วคือเวลาสมองเราโล่งๆนะเวลาผมบอกอะไรท่านจะเชื่อแล้วก็ทำตามเพราะผลลัพธ์ผมมีไม่ใช่ไม่มีนะครับแล้วท่านก็จะเป็นคนที่สัมผัสถึงกาแฟแก้วนี้ได้เหมือนผมไอ้บุบบี้บี้นะครับเพราะฉะนั้นเองอ่ะผมก็เลยจะบอกว่าจริงๆแล้วความสำเร็จอ่ะมันต้องมองข้ามเรื่องเงินมันต้องมองให้เห็นว่าเราอ่ะต้องการอะไรกันแน่เงินเป็นแค่สะพานทำไมต้องข้ามเพราะเงินอ่ะมันเป็นการตอบสนองซึ่งได้มาถึงสิ่งนี้แต่เรามักจะโฟกัสถึงเรื่องเงินเพราะว่าโรงเรียนและบริบทเดิมๆของเราโรงเรียน พ่อแม่ ญาติโกโหติกาคนข้างบ้านญาติไม่ญาติไม่รู้ว่าทุกคนน่ะพูดและพร่ำบ่นถึงเรื่องของการเป็นหนี้สินจนชินชา หนี้สินมันคือการต้องจ่ายด้วย เงินมันทำให้เราติดแต่เรื่องกับเงินทำไมไม่ได้เงินทำไมไม่โตเงินทำไมทีมของฉันไม่อยู่เงินมันเกี่ยวกับเงินหมดเลยที่พูดมาเนี่ยใจเรามันจับแต่เรื่องเงินใจเรามันไปจับความสุขแบบนี้ไม่ได้เลยครับ แต่ถ้าท่านมี passion จริงๆท่านศรัทธารักและบางสิ่งบางอย่างนะท่านจะทำเคยเห็นครูบนดอยไหมครับบางทีคุณหมอบนดอยครูบนดอยบางทีพ่อแม่เขารวยนะครับ แต่ passion คือสิ่งที่เขารักและศรัทธามันคือสิ่งนั้นเขามีความสุขทุกๆวินาทีในการใช้ชีวิตของเขานี่คือสิ่งที่ผมต้องการให้ทุกท่านอยากได้อย่างที่ผมได้ผมได้มันมาเรียบร้อยแล้วความเชื่อผมไปถึงเรียบร้อยแล้วพันล้านสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่เงินผมหมื่นล้านก็ไม่ใช่เงินผมแต่ความสุขที่ผมได้ไม่มีใครแย่งจากความรู้สึกผมได้แน่นอนนะครับความสุขที่ก้าวผ่านเรื่องเงินครับปรบมือเรื่องนี้อีกทีได้ไหมครับ ก้าวผ่านนะฮะไม่รู้นะฮะทันไม่ทันเรื่องของท่านและไม่เรื่องของผมผมไปแล้ว ความสำเร็จที่มองผ่านเรื่องเงินนะครับเราต้องมองผ่านเรื่องเงินออกไป เป็นไงฮะโอ้ยสุขภาพ เงินและเวลาเบื่อ มันมีเรื่องเงินมีเรื่องที่ผมสอนผมชอบสอนเงินสี่ด้าน ปับปับปับอ๋อเคยอ่านแล้ว อุ้ยอ่าน2รอบแล้วเคยฟังเยอะแล้ว โทษทีแล้วมึงว่าด้านไหนดีด้านขวากูรู้ตอนนี้มึงอยู่ด้านไหนด้านซ้ายเสียงเบา รู้แล้วแต่ให้ดีคือมึงเป็นด้วยนะผมบอกอย่างนี้เพราะนั้นเองอ่ะกำลังจะบอกว่าวันนี้สัมผัสก่อนแล้วให้เห็นก่อนว่าฉันแน่ๆตรงนั้นน่ะ สัมผัสมันครับสัมผัสด้วยความรู้สึกว่าฉันแน่ๆตรงนั้นสัมผัสด้วยความเชื่อนะฮะ ไม่ต้องน้ำหูน้ำตาไหลนะไม่มีอะไรซึ้งฮะ นั่นคือเรื่องจริงทั้งสิ้นนะครับความเชื่อของผมคือผมป่วย ตอนแก่ไม่มีความเชื่อนี้ไม่มีผมเชื่อว่าผมยังคง fit and firm อยู่ นะตอนนี้อยู่ในกระบวนการ bulk นะฮะ bulk นะฮะเขาเรียกว่าการทำน้ำหนัก ใครเล่นใครเข้ายิมก็จะรู้ดีนะฮะ ไม่ใช่ข้ออ้างนะฮะนี่คือเหตุผลเรื่องจริงโอเคตอนอายุสูงๆเนี่ยผมก็จะมีความเชื่อว่าผมสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ผมก็มีเวลามากพอ โอเคนะผมมีเวลามากพอในการจัดกิจกรรมเพื่อตอบสนองกับเป้าหมายของผมตรงนั้นแล้วผมก็เริ่มตั้งแต่ปัจจุบัน นะฮะ1เดือนผมเข้ายิมมากกว่า 15-20 ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับตอน1เดือนมันก็จะมีเป้าหมายก็ทำทุกวัน ทุกวันหนึ่งถ้าใครเจอคุยธุรกิจกับผมก็เจอเสื้อยืดกางเกงขายาวรองเท้าวิ่ง เขาใส่คนละ 2-3 ปีผมใส่ 4-5 เดือนเปลี่ยนทีไม่ได้รวยครับใส่แล้วมันพังครับแอร์แตก แม่ก็เปลี่ยนเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะว่าผมอยู่กับตรงนั้นถ้าใครได้เห็นชุดอย่างนี้จงถ่ายรูปไว้ครับ เพราะว่าปีนึงไม่รู้ใส่กี่ที 2-3 ทีแค่นั้นเองครับผมใส่ไม่บ่อยนะโอเคเพราะนั้นเองเวลาเราเห็นมันเนี่ยไอ้ตรงนี้ผมมาอยากได้ผมไม่ชอบผมรู้ว่าทำไมเป็นคอเลสเตอรอลเบาหวานความดันโน่นนี่นั่นโรคต่างๆผมรู้ว่าเป็น ผมก็รู้แล้วผมก็เข้าใจต่อรู้สึกว่าทำไมถึงเป็นแล้วผมก็หยุดพฤติกรรมหลายๆอย่างคำว่าหยุดคือไม่หยุดเอียดนะฮะค่อยๆหยุดค่อยๆหยุดเลยแล้วไปสู่เป้าหมายของผมคือผมมีเวลาผมต้องการเวลาที่ทำให้สุขภาพผมอะแล้วก็ สุขภาพผมได้แข็งแรงในขณะที่ผมป่วย คุณทวดผมนะคุณทวดผมเป็นลูกครึ่งไทยจีนนะครับฝ่ายคุณพ่อ อยู่ที่ จังหวัดตรังนะครับก็ท่านเสียแล้ว ท่านแข็งแรงมากครับท่านพ่อผมเนี่ยตื่นประมาณ 7:30 เร็วไหมฮะ คุณทวดผมตื่นตี 5ทุกวัน และคุณทวดผมจะทำพฤติกรรมแบบนี้ทุกวันเลย แกจะเข็นมันจะมีคนภาคใต้เนี่ยก็จะมีเขาเรียกถังแก๊สถังแก๊สเนี่ยไม่ใช่ถังแก๊สหุงต้มนะเป็นถังแก๊สที่ใส่หินแก๊สนะครับ
อืม
มันจะเป็นถังตาเสือกระโดดถังสีดำ แล้วคุณปู่ก็จะเตะอย่างนี้ครับแกไม่ได้โชว์ว่าแกมีพาวแกขี้เกียจก้มนะครับ ก็เตะมาข้างบ้านแล้วก็เอาไม้ฟืนก็ตีถังแก๊สปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังปลุกพ่อผม แล้วแกบอกแกทำงานแกบอกไม่ไม่ไม่กูทำงานกูทำงานแกตีปุ้งปังแล้วแกก็ถากหญ้าพ่อตื่นงัวเงียงัวเงียแกเป็นอย่างนี้ไหมครับจนคุณทวดอายุ98ล้มป่วย7วันป่วยอยู่กับเตียงนะแล้วก็ลืมตายิ้มนะครับแล้วยิ้มตอนตายก็แล้วก็ตาย โอเคไหมฮะ คำถาม เราคิดว่าคนแก่ป่วยตายเนี่ยสภาพยังไง สายอิริยายถอะไรนะสายอะไรนะ
<laughs> ใส่ยาง
สายสะพายเกียรติยศลุงลังอะไรนะฮะแล้วก็มี แล้วก็มีคุณหมอมา take care ผมว่าถ้ากูแก่กูไม่เอาอะหมอตอนใกล้ตายกูไม่เอาอย่างเงี้ยทำไมเราถูกปลูกฝังความเชื่อว่าแก่ป่วยตายนั่นคือความเชื่อของเราผมไม่เชื่อเพราะผมเห็นผมโชคดีที่ผมจับต้องด้วยมือนะครับคุณทวดผม108ปีทวดหญิงนะครับทวดหญิง108ปีก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันแต่นอนนานหน่อยนอนประมาณเกือบเดือน
อืม
อย่างนี้ครับแล้วก็แผลกดทับธรรมดาครับก็แผลกดทับท่านไม่ได้เจ็บไม่รู้สึกอะไรแล้วแล้วก็ตาย นะครับ คนแก่ผมเป็นอย่างนี้หมดเลยคุณปู่ผมสูบบุหรี่เสียตอนอายุ60เศษๆอย่างนี้ครับคือผมเห็นไง คือทุกคนมีปัญญาหมดอยู่ที่ว่าใช้มันหรือเปล่าผมมาใช้ปัญญาไงผมมีทุกคนก็มีครับใช้แล้วผมเห็นว่า ปู่เป็นอย่างนี้เว้ย ไอ้ทวดเป็นอย่างนี้เว้ย ว่าถ้ากูนอนดึก ตื่นสายเนี่ยกูว่ากูไหลไปทางปู่แน่เลยว่ะอย่างนี้ผมก็ตัดสินใจแล้วผม ก็ตัดสินใจเลือกเห็นไหมผมทุกคนมีกระบวนการการตัดสินใจต่อเวลาผมก็เลยตัดสินใจครับผมอยากมีรูปแบบชีวิตแบบนี้ผมเลือก เพราะนั่นเองอ่ะบริบททุกอย่าง กระบวนการทุกอย่างแต่ละวันที่มันสอดคล้องกันกับเนื้องานที่ผมเลือกอ่ะมันตอบสนองให้ผมมีชีวิตแบบนี้ผมได้เลือกแล้วไงครับอ่ะปรบมือให้หน้านี้หน่อยได้ไหมครับ เยอะหน่อยนะฮะ บ้านครับ ผมคุยกับเพื่อน เฮ้ยมึงถ้าเลือกได้มึงรถอะไรวะ โหเพื่อนเราคุยกันสนุกเลยนะเพื่อนนายทหารสัญญาบัตรนายร้อยเท่เลยคุยกัน อันนั้นบอกอยากมีพอช มันหยอกไหมไอคนอยากมีพอชมันพูดอะไรรู้ไหมครับถ้ากูซื้อพอชนะเว้ยกูต้องเอาไปติดแก๊ส กูคงไม่มีตังค์ซื้อน้ำมันผมก็เลยบอกถ้ามึงคิดแบบนี้มึงคงไม่มีตั้งแต่ตังค์ซื้อพอชแล้วแหละชิบหาย คือถ้ามีตังค์ซื้อพอชได้ค่าน้ำมันมันเรื่องเล็กอยู่แล้วครับ ดีไหมมันน้ำมันจะขึ้นจะลงช่างมันอ่ะเพราะว่าผมไม่เคยรู้ว่าผมจ่ายค่าน้ำมันเท่าไหร่ผมแค่หยิบแบงค์พันจ่ายให้เด็กแล้วก็รับเงินทอนไม่เคยดูด้วยว่าเท่าไหร่อาจจะเป็นนิสัยเสียแต่มีความสุขอยากใช้ชีวิตแบบนี้ไหมครับ นั่นนะผมเป็นอย่างนั้นนะโอเคไหม ไม่ต้องอิจฉาผมนะทุกคนเป็นได้ครับแค่เชื่อแค่นั้นเองครับว่าทำยังไงไปดูต่อเพราะนั้นเองบ้านหลังนี้ไม่ต้องกลัวครับ พี่บรรยายพี่บอกอุ้ย ไม่เอาทำความสะอาดกันตายเลยพี่โถพี่มันมีบริษัทแม่บ้านรับจ้างเยอะแยะโอเคไหมถ้าซื้อบ้านแบบนี้ได้พี่ไม่ต้องมานั่งถูนั่งขัดอยู่แล้วฮะแต่ถ้ามันมีความสุขพี่ที่ได้ขัดสีชวีวันเอาตามสบายเลยพี่ได้ขัดทั้งเดือนเลยอย่างนี้ครับอย่างนี้เพราะนั่นเองอ่ะแต่ผมเอาบ้านหลังนี้มาให้ดู มันมีเสียงเล็กๆของท่านนะบอกว่าฟุ่มเฟือยอยู่ไงเห็นไหมถ้ามีไม่ซื้อหรอกมันจะมีเสียงเล็กของท่านน่ะอยู่ในหัวเงี้ยอยู่ในหัวโอเคไหมแล้วก็จะบอกว่าเอ้ยไม่อยากได้หรอก โทษครับ ถ้าถูกหวยรัฐบาลรัฐบาลบอกไม่มีตังค์แต่จ่ายเป็นบ้านแบบนี้เอาไหมฮะ
เอา
นั่นน่ะปัญหามันอยู่ตรงนั้นน่ะจริงไหมพี่ไม่อยากได้หรอกเบนซ์เบิร์นนะพี่ไม่เอาหรอกผมให้ฟรีพี่เอาไหมเอา เออเนาะแปลกนะมนุษย์มีความสามารถในการทะเลาะตัวเองได้ จริงไหมแต่ผมไม่ได้ทะเลาะกับพี่แต่พี่ทะเลาะตัวเองตกลงเอาไม่เอามาเออเอา แล้วเมื่อกี้บอกฟุ่มเฟือยเออไม่จริงๆไม่ใช่หรอกพี่ไม่มีความเชื่อในตนเองว่าฉันได้มันมาได้จริงไงเห็นไหมง่ายๆนิดเดียวเองนะเพราะฉะนั้นเองคุยกับเสียงเล็กๆนะครับแต่จริงๆแล้วขึ้นหน้านี้ถึงได้แชร์ให้ฟังเป็นอย่างนี้ครับเมื่อสัก3ปีที่แล้วครับ ตอนนั้นเริ่มจะมีเงินพอเริ่มจะมีเงินเนี่ยคิดถึงคนอื่นคิดถึงคนอื่นนะโอเคให้พ่อให้แม่ให้พี่อะไรก็เลยคุยเรื่องโปรเจกต์จะสร้างบ้านมีที่ครับใหญ่มากเลยที่บ้าน นะฮะ จะสร้างให้คนแก่อยู่ทั้งหมดเลยอย่างเงี้ย ตอบแทนให้พี่ป้าน้าอาอยู่อย่างนี้ครับ นะฮะ อยากให้อยู่ครับไม่มีตังค์ตอนนั้นก็เลยคิดกันก็วางแผนโปรเจกต์ปรากฏว่าโปรเจกต์นี้ก็เริ่มเป็นจริงเมื่อประมาณสักปีหนึ่งปีที่แล้วนะครับก็เริ่มติดต่อจ่ายค่าแบบผ่อนจ่ายโน่นนี่นั่นผ่อนจ่ายไปเรื่อย มันต้องทำและเชื่อว่าจุดหนึ่งที่ฉันวางเป้าหมายมันต้องถึงถ้าผ่อนจ่ายไปแล้วโครงการ break through เงินตรง <laughs> break down ไม่ใช่ break through break through ผ่าน ถ้าโครงการมันต้องล่มลงนะ